สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นข่าวคราวความเคลื่อนไหวจากต่างประเทศนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนซึ่งเป็นผู้นำของกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านของเราแล้วก็กัมพูชานั้นเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ยังคงมีสถาบันพระมหากษัตริย์ อยู่ในประเทศนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับ ทางด้าน สมเด็จฮุนเซนผู้นำของประเทศกัมพูชานั้นได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดสะพานมิตรภาพกัมพูชาจีนสตึงตังกูชมาที่อำเภอกำปงจามเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็กลายเป็นข่าวในสื่อของกัมพูชาอย่างกว้างขวางนะครับเมื่อ ทางด้านสมเด็จฮุนเซนนั้นได้พูดเสริมจากสามคน ที่มาจากอำเภอสตึงตัง ที่เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชาอันประกอบไปด้วยอินตาม หางทุนฮัก แล้วก็ทางด้านสมเด็จฮุนเซนนะครับ แต่ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีสองคนได้กระทำสิ่งที่เป็นการทรยศต่อสมเด็จพระนโรดมศรีหนุอดีตกษัตริย์ที่เสด็จสวรรคตไปแล้ว สมเด็จฮุนเซนยืนยันว่าตัวเขานั้นจะทำหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชาต่อไปหากประชาชนนั้นยังคงไว้วางใจลงคะแนนเสียงให้กับพรรคประชาชนกัมพูชาที่เป็นพรรครัฐบาลแล้วตัวเขานั้นสังกัดอยู่ โดยทางด้านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนนั้นเนี่ยเปิดเผยนะครับว่าตัวเขาจะไม่มีวันทรยศต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ประเทศชาติ และก็นี่จะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ตัวเขานั้นรักษาตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เอาไว้ได้อย่างยาวนาน นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่า ผู้นำกัมพูชาคนนี้ มีความตั้งมั่น ในการที่จะนำพาประเทศเนี่ยนะครับแล้วก็หลักการสำคัญใหญ่ที่ สมเด็จฮุนเซนมีนั่นก็คือว่าการที่ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์นั่นเองนะครับ แล้วก็จะยังคงรักษาประเทศชาตินำพาประชาชน ไปข้างหน้า แม้ว่าหลายคนหรือต่างประเทศนั้น จะบอกว่าสมเด็จฮุนเซนเป็นผู้นำที่เป็นเผด็จการก็ตาม แต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศนั้น ก็ยังคงเลือกเขาให้ทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี ต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน แล้วในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ก็ต้องดูนะครับว่า คนกัมพูชานั้น ยังจะให้โอกาส สมเด็จฮุนเซนในการทำหน้าที่ นำพาประเทศแล้วก็ปกป้องพิทักษ์รักษาสถาบันกษัตริย์รวมถึงประเทศชาติต่อไปหรือไม่อย่างไรครับ